เรามาขึ้นลวดเป็นเบอร์13กันนะครับ นี่เทคนิค เล็กๆน้อยๆ ไม่ยากแต่ไม่ง่ายนะทั้งเลยนะ
ใช่
ก็การปล่อยลวดเป็นครับอย่าให้หัวม้วนกลับเข้าไปในม้วนใหญ่ ไม่งั้นมันจะฟูมันจะหากันไม่เจอแก้ไม่ออก นี่ครับเอา ท่อร้อยไปก่อน ท่อเส้นนี้เอาไว้เก็บ ปม
อันที่ก่อนอันที่ ได้
ไปเก็บปมแล้วเดี๋ยวเราก็จะปล่อยครับคนถือลวดทางนี้ฝั่งหนึ่งก็ปล่อย ไล่ไปนู่นเลยปื๊ด คนปล่อยหนึ่งคนครับคอยคุมม้วนลวดไม่ให้ ออกพันกัน คนเดินหนึ่งคนครับ เดินวิ่งไปเลย วิ่งไปหาเสาฝั่งนู้นเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันเดี๋ยวเราจะไปผูกฝั่งนู้น ข้ามฝั่งมาครับ มามัดกับหัวสเตย์นี้ก่อน อันนี้จะเป็นลวดเป็นนะลวดแข็งเบอร์13
อ่ะ พอแล้ว
พอ ฝั่งนู้นเรียกปล่อยลวด รัดพับเข้าหัวเสากันครับ ที่เราจะไปค้ำขึ้นฝั่งนู้นเราต้องเอาสเตย์ฝั่งนี้ให้อยู่ก่อน นะจากวิชาที่ร่ำเรียนมานะ ทีเดียวจำได้ไหมนะ <laughs> สอดไปสอดมาครับ ให้มันครบบนกับล่าง แล้วก็ดึงปื๊ด อยู่ ดุนไปก่อน อันนี้จะเป็นปอกไว้เก็บสาย ลวดเป็นมันจะมัดอยู่ง่ายครับ ก็ครบอยู่หน่อยมันก็ไม่รูดละ แล้วก็มัดไปแล้วก็มัดทวนกลับมาหน่อย แค่นี้ครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปขึ้นหัวเสา ทางด้านหัวเสาสิ่งนี้ ก็จะมีนี่ สายยาง PVC ท่อน้ำไทยนู่นรองหัวเสา ไม่ให้บาด สลิงไม่ให้บาดลวดเรา นี่เราร้อยลวดเส้นกลับมาครับเพื่อจะไปรัดกับหัวเสาไม่ให้ล้ม อันนี้จะเป็นลวดธรรมดาครับไม่ใช่ลวดเป็น อันนี้ไว้พยุงหัวเสา ไอเส้นเบอร์13ผมใช้เป็นเส้นเมนที่จะดึงข้ามไปฝั่งนู้น ดูใกล้ๆรัดแล้วมันจะเป็นสภาพนี้ครับก้มบนก้มล่างกับเส้นเมน เส้นเล็กนี่เราจะวิ่งไปหาหัวเสาแล้วรัดกลับ ส่วนเส้นเมนเราก็จะพาดบนหัวเสาไปเพื่อเราจะไปเร่งขึ้นฝั่งนู้น นี่ตัวนี้ช่วยได้ครับ เวลาแฟลนกระพือครับจะได้ไม่กัดหัวเสาลวดได้ไม่ขาด ก็ไปศึกษาดูงานจากเขามาครับพวกสอนบ้างอะไรบ้างเราไปลองขึ้นจริงมาบ้างแล้วเรากลับมาใช้ของเรา นี่ครับ สังเกตเส้นดำๆลวดอ่อนนะครับเดี๋ยวเราจะพยุงรัดหัวเสาไว้ ดูกันใกล้ๆนี่ครับ เส้นเมนคือเส้นเงา เส้นพยุงหัวเสาคือเส้นดำครับ เบอร์ใหญ่เหมือนกันครับแต่อันนี้จะเป็นลวดนิ่ม ดึงนี่ให้ตึง ลงดึงลง เนี่ยครับก็จะไล่มาปื๊ดมาสเตย์ นี่เดี๋ยวสอดกลับมา แล้วเดี๋ยวเราก็พันล็อกหัวลวดข้างบนไว้ สังเกตไหมครับผมจะเอาท่อพาดตรงหัวไว้ กันมันบาด พยุงหัวเสาไว้ไม่ให้เสามันล้มไปทางนู้น โอเคเดี๋ยวเราไปขึ้นฝั่งนู้นกัน กลับมาซิกฝั่งนี้ใช้นั่งร้านครับ เดี๋ยวเราจะใช้นั่งร้าน เพื่อที่จะผูกลวดให้เตี้ยวกับเสาแล้วเราค้ำขึ้นครับ บอกเลยว่าจะตึงมาก ตึงแบบที่ว่าขึ้นไปนั่งได้ไหมช่างเส นั่งได้ไหมได้เลยใช่ไหมเดี๋ยวดูกันครับ ผมมาด้านทางนี้ครับ เดี๋ยวเราจะดึงลวดให้เตี้ยกว่าหัวเสา มัดกับสเตย์ให้อยู่เลย นี่ ปึ๊บ นี่ ดึงให้เตี้ยหัวเสาหน่อยหนึ่งใช่ไหม เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะค้ำขึ้นครับ เราจะผูก
เป็นไง
ซิกสเตย์ให้อยู่เลย ได้ไหม
ขึ้นได้ไหม
เอ้ยสูงไปเปล่า ลงอีกนิดนึงลงอีกนิดนึง ให้เตี้ยก็สองรูหน่อยอ่ะทั้งเลยเหมาะ
พอแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละเอามัดเลยเม่น ก็มัดฝั่งนี้แบบเดิมครับแบบฝั่งกันนู้น เดี๋ยวจะมาค้ำกัน ตึงอยู่แล้วครับเพราะระยะลวดที่เราปล่อยไปเราปล่อยให้มันเตี้ยกว่าหัวเสา เราถึงต้องใส่ยางรองหัวเสาด้วย นี่ครับใช้แบกหามขึ้นไป เอา
โอ้ยเฮ้ยคอร้อน
<laughs> เหล็กร้อน เอานี่ครับดูสิทำไมจะไม่ตึงอย่างนี้เลยครับ เอา
นี่ตัวสุด
พ้นไหมพ้นไหมเอาสุดสุด นี่ครับ สวยนี่ครับตึงเป๊ะผมบอกเลยขึ้นไปนั่งได้อะ <laughs>
นะ
ตึงเปี้ยเลย รู้เรื่อง เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมารัดกลับเหมือนฝั่งนู้นครับ รัดจากหัวเสามาหาสเตย์เพื่อกันไม่ให้เสาล้มไปทางนู้น
คอ
นี่ครับ แย่เหมือนฝั่งกันนู้นครับ รัดไปหาสเตย์เหมือนเดิม กันเวลาเราเอาของหนักขึ้นลวดครับ โดยแรงลมแรงฝนแรงอะไร ไม่ทำให้เสาล้ม พอลวดตัวนี้จะเป็นลวดดึงกับสเตย์ ลวดเมนบนจะเป็นลวดดึงพื้นยาว นี่ใส่ชอลิ้วเฮียง <laughs> ช่างประจำบ้านเลยนี่ <laughs>
ทุกอย่าง
อยู่ที่นี่ตลอด <laughs> ก็ตึงอะเขาบอกรถเบอร์13มัดหัวนู้นเสร็จแล้วก็มาร้อยฝั่งนี้ครับร้อยเข้าไปในท่อที่เราจะเก็บปมเก็บปลายลวด กลับมาดึงฝั่งนี้ พอตึง เปี้ย นี่ เราเล็งกลับไปหาหัว กันเสาล้ม นี่ครับก็พันเหมือนเดิมครับเป็นอันเสร็จพิธีหนึ่งเส้น กับการปล่อยลวดเบอร์13กับสเตย์หัวท้าย